ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ความปีติยินดีอย่างท่วมท้นของเสี่ยวไม่ปรากฏให้เห็นบนใบหน้าทั้งหมดมู่หรงกงกงเติมที่ตามมาด้วยอยากจะพูดอะไรบ้างแต่หันหลังไปมองเห็นเจ้าหญิงสุดที่รักของเขาหลบอยู่ตรงระเบียงแล้วก็คิดถึงเมื่อกี้เจ้าหญิงถูกคุณชายเสี่ยวไม่มองเมินไม่แม้แต่จะไปทักทายไม่รู้ว่าเจ้าหญิงจะเสียใจไหม อันดับภายในใจของมู่หรงกงกงเจ้าหญิงกวักวาอยู่อันดับหนึ่งความทุกข์ความดีใจของนางเขาล้วนให้ความสำคัญทุกอย่าง ดังนั้นจึงไม่ทันได้สนใจสองคนนี้แล้วรีบกลับไปปลอบใจเจ้าหญิง ตายแน่แล้วเจ้าหญิงถูกมองเมินคุณชายเสี่ยวไม่คนนั้นยังไงก็ไม่ใช่คนดี รอเมื่อเขากลับไปถึงตรงระเบียงแล้วเห็นเจ้าหญิงกำลังจะพูดทักทายกลับถูกมือด้านข้างเอื้อมมาออกมาคว้าแขนของเขาไว้แล้วก็ได้ยินเสียงองค์ชายรัชทายาทพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำว่ากงกงรีบซ่อนตัวไว้ พวกเราจะแอบดู แล้วเขาค่อยเห็นว่าองค์ชายรัชทายาทกับองค์ชายรองก็อยู่ด้วยทั้งสามคนหรี่ตามองออกไปไกลมู่หรงกงกงรีบหลบอยู่ข้างหลังพวกเขากลับไม่คิดว่าข้างหลังพวกเขายังมีคนอยู่เมื่อหันกลับไปดูอีกครั้งโอ้ ฮ่องเต้ฮองเฮาสวีอีกับฮูหยินสวีอีล้วนอยู่ด้วย ดวงตาแต่ละคู่ราวกลับไปประกายความสว่างไสวจ้องมองดูทางนั้นอย่างไม่ละสายตา ทางด้านนั้นชายหนุ่มกับหญิงสาวเดินอยู่ในอุทยานอวีหัวทั้งสองเดินเคียงคู่กันเสี่ยวไม่บดบังกัวเอ๋อไว้ทั้งหมดแสดงว่าฝีเท้าของทั้งสองคนเดินไปพร้อมๆกัน เสี่ยวไม่ไม่คิดว่าจะได้เจอโดยบังเอิญจึงไม่ได้เตรียมตัวว่าจะพูดคุยอะไรกันโดยเฉพาะหลังจากที่เห็นนางแล้วก็ตื่นเต้นอย่างมาก วันนั้นไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ยังไงที่นี่ก็เป็นในพระราชวังรู้สึกได้ถึงแรงกดดันอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก่อนจึงเชื้อเชิญให้เดินเล่นชมดอกไม้ครุ่นคิดอย่างหนักเพื่ออยากหาเรื่องคุยกันแต่ก็หาไม่เจอ ราวกับไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็แลดูไร้เดียงสามาก แต่เดิมกัวเอ๋อก็รู้ก่อนแล้วว่าพวกเขาจะได้เจอกันถึงแม้เมื่อกี้จากค่อนข้างไม่ทันตั้งตัวแต่ตอนนี้ได้สติกลับมาแล้วในใจของนางค่อนข้างโล่งงอกเห็นเขาไม่พูดอะไรจึงพูดขึ้นว่าได้ยินว่าคุณชายกำลังเตรียมสอบไม่รู้ว่ามีความมั่นใจไหม เสี่ยวไม่พูดออกมาว่าจอหงวนมุ่งมั่นที่จะต้องชนะ พูดเสร็จแล้วก็ค่อนข้างเสียใจ แม่นางจะเห็นว่าเขาไม่ประมาณตนไหม แต่แม่นางก็ไม่ได้ละดูมีท่าทีแปลกไปไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆกลับหน้าแดงขึ้นมา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเมื่อกัวเอ๋อได้ยินประโยคนี้แล้วก็คิดเป็นอีกประโยคหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวว่าแต่งงานกับเจ้ามุ่งมั่นที่จะต้องสำเร็จ เพราะเมื่อสอบได้จอหงวนหวูปลายปลายก็จะให้แต่งงาน สารภาพรักอย่างตรงๆเช่นนี้หญิงสาวจะไม่หน้าแดงได้อย่างไร ตรงที่ไกลออกไปคนที่หูดีที่สุดในกลุ่มเริ่มบ่นพึมพำขึ้นมาแล้วว่า เอียงอายอยู่หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำแล้วเหลือบมองดูเขาแวบหนึ่งดูก็ดูเฉยๆไม่ต้องพูดมากได้ไหม เงียบหยวนชิงหลิงกลับรู้สึกว่าแบบนี้ถึงจะปกติอยู่กับคนที่ตนรักและหลังจากมีความตั้งใจดังว่าครั้งแรกที่ได้เจอกันได้คุยกันจะต้องเอียงอายแน่นอน อยู่เหวินเฮายิ้มหน้าบานขึ้นมาทันทีพร้อมพูดขึ้นว่าอืมคนคนนี้คบได้ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างมั่นใจว่าอย่างน้อยก็น่าคบกว่าคนที่ไม่ยอมเสียเงินเลยสักบาท อยู่เหวินเฮามองดูภรรยาของตนเองอย่างน่าสงสารพร้อมพูดขึ้นว่านี่น่าจะไม่ใช่ติดมาอาจเป็นเพราะกรรมพันธุ์ เขาก็ไม่อยากแต่ความตระหนี่ของตระกูลอยู่เหวิน เหมือนจะฝังอยู่ในกระดูกแล้ว ไม่ต้องคุยกันพวกเขาคุยกันแล้ว เราตั้งใจฟังให้ดีดวงตาทั้งคู่ของสวีอีจ้องมองด้านหน้าตั้งใจฟังอย่างแน่วแน่ ทุกคนรีบรวบรวมสติแล้วหันไปมองพร้อมกัน แล้วก็ได้ยินถังกัวเอ๋อพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงชื่นชมว่าจริงหรือดาบเล่มนั้นของเจ้าเจ้าทำขึ้นมาเองหรือข้ายังคิดว่าเจ้าซื้อกลับมา เจ้าเก่งขนาดนี้เลยหรือแม้แต่อาวุธก็หล่อขึ้นมาเอง หาหัวข้อที่สามารถคุยกันได้อย่างเหมาะสมแล้วเสี่ยวไม่ละดูดีใจอย่างมากแววตาเต็มไปด้วยความสดใสพร้อมพูดขึ้นว่าไม่เพียงแค่ดาบอาวุธที่เจ้าเห็นในวันนั้นส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นข้าหล่อขึ้นมาเอง อาจารย์ที่สอนฝีมือการต่อสู้ให้กับข้าเป็นคนหลงรักอาวุธเขารักชอบการทำอาวุธเขายังเคยเป็นอาจารย์หล่ออาวุธในกรมทหารขณะที่เขาสอนข้าฝึกฝีมือการต่อสู้ก็จะสอนการหล่ออาวุธไปด้วย งั้นเจ้ามีโรงงานหล่อเป็นของตัวเองไหมสายตากัวเอ๋อเป็นประกายสว่างไสวยิ่งกว่าแสงอาทิตย์แล้ว เสี่ยวไม่พยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่ามี เจ้าอยากไปไหมวันหลังข้าพาเจ้าไปดู ทั้งกัวเอ๋อแทบอดไม่ได้ที่จะกระโดดขึ้นมาเพราะดีใจแต่ยังคงยับยั้งความตื่นเต้นไว้ในใจพร้อมพูดขึ้นว่า ข้าอยากไปมากอยากไปมาก เสี่ยวไม่มองดูหญิงสาวที่ดีใจขนาดนี้ความปิติยินดีในใจยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีมากเลย ในที่สุดก็หาสิ่งที่รักร่วมกันได้แล้วต่อไปไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเรื่องอะไรคุยกันแล้ว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก คนที่เดินจากไปก่อนคือสวีอีกับเจ้าห้าในใจของพ่อทั้งสองคนนี้ยังไงก็รู้สึกเสียใจ โดยเฉพาะสวีอีตอนที่เห็นแววตากัวเอ๋อจ้องมองดูผู้ชายคนนั้นความรู้สึกนั้นราวกับถูกหนูข่วนหัวใจไม่เจ็บปวดมากแต่ก็รู้สึกไม่ดี เจ้าห้าก็เสียใจสรรพสิ่งล้วนมีกฎเกณฑ์ของมันเองพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมีพระอาทิตย์ตกฉันใดลูกสาวต้องแต่งงานฉันนั้นไม่เปลี่ยนแปลงตามเจตจำนง คิดจากกัวเอ๋อไปถึงเจอหลานนับตั้งแต่เจอหลานมาถึงโลกใบนี้บางครั้งก็เหมือนเป็นการเสียดสีมากจากตั้งครรภ์จนถึงคลอดออกมาจากเริ่มพูดจาจนถึงสามารถโต้เถียงได้จากความไม่รู้และความเยาว์วัยสู่การท่องโลกทุกย่างก้าวที่ลูกก้าวไปล้วนแยกจากครอบครัวไม่ได้ แต่จู่ๆก็จะมีอีกคนหนึ่งปรากฏคนคนนั้นไม่เคยมีส่วนร่วมในชีวิตก่อนหน้านี้ของนางแต่กลับสามารถมีส่วนร่วมในชีวิตที่เหลือของนาง และกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนางคนนั้นพ่อแม่ญาติพี่น้องกลับต้องถอยห่างทีละก้าว ลูกสาวคนหนึ่งที่เลี้ยงดูมาอย่างยากลำบากก็เพื่อยกให้กับคนอื่นเหนื่อยเปล่าหรือ หรือว่าทุกอย่างนี้ล้วนเป็นเวรกรรมของผู้ชายเพราะเขาแย่งลูกสาวของคนอื่นมาจากพ่อแม่อีกคนหนึ่งลูกสาวคนนี้ก็เห็นเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดในเวลาต่อมาพ่อแม่คนนั้นก็รักษาความเจ็บปวดอยู่ตรงมุมหนึ่งอย่างเงียบๆลูกเขยมาแล้วยังต้องต้อนรับอย่างยิ้มแย้มแสดงท่าทีชื่นชอบอย่างที่สุด คิดแบบนี้ในใจค่อยรู้สึกสบายขึ้นมาหน่อย ฮ่องเต้จู่ๆข้าน้อยก็อยากดื่มเหล้าสวีอีก้มหน้าก้มตาพูดขึ้น เผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีทางเลือกสิ่งเดียวที่สามารถทำได้ก็คือดื่มเหล้านิดหน่อยแล้วก็หวนคิดถึงภาพตอนที่นางยังเด็ก ไปสิข้าดื่มเป็นเพื่อนเจ้าเจ้าห้าตบไหล่ของเขาพร้อมพูดขึ้นว่าเรื่องเศร้าแบบนี้กลับต้องให้เจ้าเห็นเป็นเรื่องน่ายินดีน่าเศร้าใจจริงๆไม่ต้องพูดแล้วข้าน้อยจะร้องไห้แล้วสวีอีสะอึกสะอื้นหันกลับไปมองดูแวบหนึ่งพวกเขาเดินไปในสนามนั่งลงในศาลาแล้วไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้างกัวเอ๋อยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุข ต้องโทษตัวเอง อายุขนาดนี้แล้วสายตาก็ยังดีอยู่ หยวนชิงหลิงกับอาซี่ก็กลับไปแล้วเทียบกับความรู้สึกของผู้ชายเมื่อผู้หญิงเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้อาจจะมีความเสียใจอยู่บ้างแต่ความยินดีมีมากกว่าเพราะลูกสาวได้เจอคนที่ใช่คนนั้นแล้วซึ่งสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด หางตาซาลาเปาฉายแววโหดเหี้ยมเจ้าเสี่ยวไม่เขาจะต้องได้มาอย่างแน่นอน มองดูถังกัวเอ๋ยอย่างทำใจไม่ได้ดวงตาอันอบอุ่นไม่อยากละสายตาจากใบหน้าของนางภายในหนึ่งชั่วโมงนี้พวกเขาคุยกันเริ่มตั้งแต่การหล่อหลอมอาวุธจนถึงการฝึกฝีมือการต่อสู้จากอันดับยอดฝีมือในยุทธภพจนถึงความคาดหวังในอนาคตความคิดเห็นของทั้งสองคนเข้ากันได้อย่างที่สุด เดิมถังกัวเอ๋อก็กลัวว่าเขาจะเป็นคนน่าเบื่อหน่ายแต่หลังจากที่ได้คุยกันในครั้งนี้นางมั่นใจว่าตนเองได้เจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่คนนั้นแล้ว ภายในตำหนักด้านข้างเจอหลานรีบพูดร้องขอว่าข้าผิดไปแล้วต่อไปจะไม่เห็นแก่เล่นอีกจักไม่หาเรื่องล้อเล่นพี่เขยเอง เจ้าพูดไปเรื่อยๆอะไรกันถังกัวเอ๋อคว้าจับข้อมือของนางไว้แล้วก็ตบบนไหล่ของนางหลายทีใบหน้าแดงระเรื่อพร้อมพูดขึ้นอย่างทำเป็นโมโหว่าพูดไปเรื่อยอีก ข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่ นางนั่งลงเจอหลานกลับยิ้มหัวเราะแล้วขยับไปนั่งใกล้นางพร้อมพูดขึ้นว่าพี่สาวรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ใบหน้าถังกัวเอ๋อยังร้อนรุ่มแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเล่าให้น้องสาวฟังว่ารู้สึกว่าเขาพูดจาน่าสนใจ มีความรู้อย่างมากด้วย เขายังหล่ออาวุธเป็นบอกว่าวันหลังจะพาข้าไปดูโรงงานของเขา ยังบอกว่าจะให้ดาบแก่ข้าเล่มหนึ่งวันนั้นก็จะให้ข้าแล้วแต่ข้าไม่เอา พี่สาวมีความสุขไหมเจอหลานยิ้มหัวเราะพร้อมถามขึ้น มีความสุข อืมก็ปกติรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีเชื่อถือได้คนหนึ่ง ถังกัวเอ๋อหันหน้าไปกลัวว่าเจอหลานจะเห็นถึงความปิติยินดีในดวงตาของนาง ดีจังเลย เจอหลานขยับมาใกล้พร้อมพูดขึ้นว่า ตอนนี้ก็รอคุณชายไม่สอบ จากนั้นกำหนดเรื่องแต่งงานคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะได้แต่งงานเร็วยิ่งกว่าพี่ใหญ่เมื่อกี้ท่าทีท่านลุงสวีแลดูโศกเศร้ามากคนเป็นพ่อยังไงก็ไม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานเจ้ากลับไปปลอบเขาด้วยพูดคุยอยู่กับเขาให้เขารู้ว่าถึงแม้เจ้าจะแต่งงานแล้วแต่คนที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นเขาอย่างน้อยก็ต้องให้เขารู้สึกแบบนี้ มีบางครั้งคนเป็นพ่อก็ต้องการให้พูดจาอ่อนหวานที่สุดไม่ว่าจริงหรือเท็จเมื่อฟังแล้วยังไงก็มีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ